มันมีข่าวชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังสั้นๆนี่คือหน้าต่างประเทศเขียนโดยทัพทิมพญาไทเขาเล่าให้ฟังว่ามันจะมีการประชุมอยู่ที่อิตาลีเขาบอกว่านักวิชาการคนหนึ่งที่เข้ามาประชุมด้วยเป็นนักประวัติศาสตร์เขาพูดชัดเจนเลยนะฮะบอกว่าจากการศึกษาประวัติศาสตร์ของเขามาโดยละเอียดแล้วเนี่ยเขายืนยันได้เลยว่าประเทศอิสราเอลนั้นเป็นประเทศที่ร่วมอเมริกาเป็นประเทศที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนคนนี้ชื่อนางฟรานเชสกา อัลบานิซีเขาเป็นนักกฎหมายอิตาลีจากมหาวิทยาลัยปิซ่าและมหาวิทยาลัยลอนดอนเขารวบรวมรายละเอียดตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับสงครามในกาซานำมารายงานให้กับที่ประชุมสหประชาชาติณนครเจนีวาในรายงานชิ้นนี้เธอบอกว่าชาวฉนวนกาซาทุกวันนี้ไม่ต่างไปจากฉากสถานการณ์วันสิ้นโลกในพระคัมภีร์ไบเบิลเพราะมีชาวปาเลสไตน์บาดเจ็บล้มตายไปแล้วร่วม 200,000 คนเขาบอกเลยฮะว่าอิสราเอลต้องรับผิดชอบต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันสุดแสนจะโหดเหี้ยมป่าเถื่อนที่สุดในยุคของโลกสมัยใหม่นี้สอดคล้องกับผู้นำตุรกีคือนายเออร์โดกันเคยพูดกับสมาชิกสภาในตุรกีตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนว่าพฤติกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และความโหดเหี้ยมของผู้นำอิสราเอลอย่างนายเนธันยาฮูนั้นแซงหน้าฮิตเลอร์ไปเป็นเรียบร้อยแล้วรายงานระบุว่าตลอดช่วงเวลา 20 เดือนที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลนะฮะใช้ระเบิดไปแล้ว 85,000 ตันมากกว่าจำนวนระเบิดที่ถูกใช้ในการถล่มเมืองฮิโรชิมาในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถึง 6 เท่ากาซาตอนนี้กลายเป็นห้องทดลองอาวุธของอุตสาหกรรมทางทหารอิสราเอลกิจกรรมทำนองนี้ร่วมกับกองทัพอิสราเอลไม่น้อยกว่า 48 บริษัทเพราะฉะนั้นแล้วในทัศนะนักกฎหมายของชาวอิตาลีของเธอนี้เห็นควรให้บรรดาชาวโลกทั้งหลายร่วมกันบอยคอตคว่ำบาตรทั้งประเทศอิสราเอลและบรรดาบริษัทธุรกิจที่หากินกับเลือดและน้ำตาของมวลมนุษย์โดยไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าในแง่การค้าการลงทุนและอะไรต่ออะไรขณะที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทำลายดินแดนฉนวนกาซายังคงไม่แล้วเสร็จเพราะมีรัฐมนตรี 14 รายแห่งพรรคลิคุดพรรคลิคุดก็คือพรรครัฐบาลของอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงทุกรัฐมนตรีเสนอให้รีบผนวกดินแดนเวสต์แบงก์ของชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ฟากตรงกันข้ามฉนวนกาซาเอามาเป็นดินแดนของอิสราเอลให้ได้ที่น่าทุเรศที่สุดเขาบอกว่าการกระทำอิสราเอลนี้ได้รับการตอบสนองจากสหรัฐอเมริกาโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนางแทมมี่บรูซออกมาขานรับเอาไว้ก่อนล่วงหน้าว่าอเมริกาพร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างอิสราเอลในการตัดสินใจใดๆเพื่อความมั่นคงของอิสราเอลและนี่คือฝรั่งไงที่เสือกมาบอกพวกเราว่าวันนี้วันที่ 7 เดือน 7 เป็นวันแห่งการพูดความจริงความจริงมันมีหลายมิติความจริงด้านพวกมึงกับความจริงที่เกิดขึ้นมันคนละความจริงกันโกหกหมดทั้งปีโกหกหมดเผอิญมันก็ ตั้งหลักการไว้ที่ก็ไม่ผิดก็คือพูดความจริงแต่เผอิญอย่าว่าแต่อเมริกาใช้ไม่ได้ตอนตกเมืองไทยก็ใช้ไม่ได้เพราะเมืองไทยแม่ก็หาความจริงไม่เจอยกเว้นที่นี่ที่มีความจริงเป็นหนึ่งเดียว